สวัสดีครับ น้องๆผู้ใช้แรงงาน และลูกหลานผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์ ตอนนี้บริษัทฮอนด้าในสวนอุตสาหกรรมโรจนะอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับสมัครพนักงาน เพศชาย อายุ 18 ถึง 29 ปี จบชั้นศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 ปวช และ ปวส สวัสดิการโบนัสปีละ 2 ครั้ง มีเงินช่วยเหลือให้ปีละ 1 ครั้ง พร้อมกันนี้มีหอพักให้กับพนักงานน้องๆต่างจังหวัดได้อยู่ฟรี สมัครวันนี้เริ่มงานได้ทันทีวันที่ 3 และวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม 2566 รีบสมัครกันนะครับก่อนที่จะเต็ม สวัสดีครับ